นี่เลยเนาะนะครับ ใครอยากใช้บ้างครับ ใครอยากหน้าขาวใสเนียนนะครับ ปรบมือหน่อยครับ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะนะครับ ข้างในมีสีชมพูเนาะ สีเหลืองนะครับ สีเขียวเนาะ ที่เหลือเราเหลืออยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีซ้อนกันเนาะ ตัวเดียวกันเนาะนะครับ ข้างในเป็นยังไงนี่เนาะ ในกล่องเนาะนะครับ หน้าตาหนึ่งกล่องเนาะ ใหญ่เนาะนะครับ แล้วก็เปิดออกมาใช่ไหมครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะนะครับ ปั๊บ นี่เลยเนาะนะครับ เนี่ยปั๊บเนาะ อยากใช้อยากยังไงก็ใส่เลยครับ ทาเลยปั๊บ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 นะครับ ใครมีตังค์เยอะหน่อยก็ซื้อเยอะๆ เออเนาะ ไปใช้ทุกอย่างรวมกันก็ได้ เออ ปะอย่างละจุดละจุดเนาะ ก็ผมเห็นคนที่ห้องเขาก็ใช้ประมาณนั้นแหละ แปะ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 หลายๆสีอะ แปะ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  เออเนาะ นี่เลยเนาะ แล้วก็มีอะไรบ้างอะ แปะไปให้หมดเลยครับ เอาไว้แปะหลังสุดคืออะไรครับ กันแดดอะเนาะ นี่แปะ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  แล้วเขาก็นะครับ โอ้ ถอดแว่นก่อนนะครับ ไม่ถนัด เย่ปากนะ ปั่นปั่น นี่เลยเนาะนะครับ เนี่ย ปั่นให้ทั่วหน้าแล้วเนาะ ที่เราป้ายไว้นะครับ ปั่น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 เลยนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายเป็นไงครับ หน้าพัง <laughs> ว่ากันไปเนาะ ไม่ใช่สิ ต้องหน้าสวยใสใช่ไหมครับ เออเนาะ มันก็จะขาวใสเนาะนะครับ ของดีแปะๆ มันก็จะขาวใสเนาะ ถ้ามันไปเจอของไม่ดีมันไม่ขาวใสใช่ไหมครับ ตัวนี้คือตัวช่วยบังให้ขาวให้ใสครับ เราซื้อมาเลยครับ เราจะเอาสีอะไรครับ นี่นะครับ แต่ในแก้มสีนะครับ สีชมพูนะ แปะ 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 นี่ก็จะเป็นชมพูเนาะนะครับ นี่แหละ เอาไว้เนาะ นี่นะครับ ดูไว้ ดูไว้ วิธีใช้